โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ ชีวาคอฟ กาแฟรักสุขภาพ
ท่านผู้ชมครับบริเวณนี้เป็น art zone ครับ เป็น cottage ทั้งหมด ห้า หลังครับ ที่เป็น art gallery ครับข้างในก็มี งานแสดงภาพเขียนสวยๆนะครับ เอ่อติด art zone เนี่ยจะเป็นอาคาร สิบสอง ซึ่งเป็นอาคารหลังสุดท้ายครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นี่ครับที่ผมเดินมาเนี่ยครับครับไปดูบรรยากาศภายในอาคาร สิบสอง ครับแล้วไปดูแนวทางการตกแต่งนะครับ ซึ่งตอนนี้อาคาร สิบสอง นี้ก็เริ่มทยอยโอนแล้วครับ ทั้งหมดเนี่ยเกือบ พันพันยี่สิบห้าห้องครับ ตอนนี้เหลือสองห้อง <laughs> ครับตามเลยครับ ข้างหน้าผมเนี่ยคืออาคาร สิบสอง ซึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า อาคาร สิบสอง เนี่ย ที่เหลืออยู่แค่สองห้องเนี่ยนะครับวิวเขามโหฬารขนาดไหน สวยเหลือเกินตามมาเลยครับ ครับที่ผมเข้ามาในบริเวณอาคาร สิบสอง ครับ ซึ่งเป็นอาคารหลังสุดท้ายนะครับ ก็ ต้องขอบคุณบรรดาแฟนๆนะครับ ก็จับจองกันล้นหลาม เหลืออยู่แค่สองห้องนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกันครับ ตอนนี้ไฟฟ้าจ่ายเข้ามาแล้วนะครับประปาจ่ายเข้ามาแล้วนะครับโฉนดก็พร้อมออกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูเราไปดูชั้นสี่ครับ เชิญครับตามมาเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นสี่ครับ เราจะเข้าไปดูห้อง สี่หนึ่งสอง ครับ ซึ่งเป็นห้องที่ผมชอบที่สุดนะฮะเชิญครับ ตามมาเลยครับ นี่คือห้อง ซึ่งยังอยู่สภาพจะไม่ตกแต่งเลยนะครับ ห้องที่เสร็จแล้ว นะพร้อมจะทำ interior แล้วนะครับ ห้องนี้ วิว สามร้อยหกสิบ องศาครับ มาดูวิวฝั่งนี้เลยครับ ผมว่าเป็นวิวที่สวยสุดวิวหนึ่งครับของ ของชีวาแซงจูรี่คอนโด เห็นไปไกลสุดลูกหูลูกตาครับ แล้วห้องนี้เนี่ย แต่งแล้วจะสวยมากนะครับ เรามีตัวอย่างห้องที่แต่งแล้วนะครับ แต่งเสร็จแล้วก็มีขนาดนี้เลยครับ แล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับศูนย์แพทย์นะครับ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ไปศูนย์แพทย์เนี่ยใช้เวลาเดินประมาณสักสามนาทีนะครับ แล้วอยู่ใกล้กับ art gallery ที่อยู่ข้างล่างนะที่เป็นสไตล์ cottage นะครับ รวมถึงอยู่ใกล้กับ ชีวปาวตีนะครับ ห้อง ประชุมใหญ่นะครับ เวทีลีลาศคอร์ตแบดมินตันนะครับโรงภาพยนตร์นะครับ ผมว่าชีวิตที่สุขสดชื่นเหลือเกินนะครับ เขียวไปหมดเลยครับ มองไหนมีแต่ความเขียวฮะ ที่นี่แทบไม่ต้องใช้ air condition เลยนะครับ ผมขึ้นไปตรวจชั้นบนมาครับเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือทางเดิน corridor นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูห้องตัวอย่างแบบ studio type ครับ ซึ่งเพิ่งตกแต่งเสร็จไปเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่แล้วเองครับ ห้องนี้เป็นห้อง ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรครับ ซึ่ง เขาเลือนว่าเป็นห้องปราบเซียนครับ เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ยเป็นห้องที่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ เข้ามาดูห้องนี้ครับ นี่คือเฟอร์นิเจอร์เพิ่งแต่งเสร็จไปหมาดๆนะครับ มูลค่าทั้งห้องค่าตกแต่งเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้ว ในปัตตภี <laughs> แล้วก็ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ ทางโครงการเนี่ย จะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครึ่งหนึ่ง หมายถึงว่า หกหมื่นเก้าพัน เนี่ย ท่านออกครึ่งหนึ่งโครงการออกให้ครึ่งหนึ่ง นี่คือห้องที่หลายๆคนมาดูแล้วว่าว้าวเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีเตียงนะครับ เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะครับ มี โต๊ะ นั่งแต่งตัวนะครับ ครบถ้วนนะครับ มี partition นะครับ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ so far so good ครับ เป็นห้องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ ห้องขนาดเล็ก แล้วก็วิว ที่สุดยอดนะครับ อาคาร สิบสอง เนี่ย ข้อดีคืออยู่ไม่ไกลจาก Art Gallery นะครับ แล้วอยู่ไม่ไกลจาก ชีวาปาวตินะครับ ท่านสามารถไปลีลาศไปตีแบดไปร้องเพลงนะครับ หรือไปฟังการบรรยายเรื่องสุขภาพได้นะครับ ก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมพอใจครับ ห้องขนาดนี้ ใช้งบประมาณแค่นี้นี่ ผมว่าก็สอบผ่าน ห้องขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นห้องปราบเซียนคือ ถ้าเป็นสถาปนิกมือใหม่ๆเนี่ยจะคิดว่าเล็กมากนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ ถ้าท่านเดินทางท่องโลกอย่างผมนะฮะ ไปที่ญี่ปุ่น ไปที่โตเกียวนะฮะ ที่นิวยอร์ก ที่ลอนดอนเนี่ย ห้องก็เล็กกว่านี้อีกนะครับ แต่เราสามารถจัด ได้เป็นสัดส่วนครับ ยกอย่างเช่น partition ตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สวยนะครับ เป็นการแบ่งแยก พื้นที่ใช้สอยระหว่างส่วนห้องนอนนะครับ ส่วนนอน กับส่วน living room ส่วนนั่งเล่นนะครับ นี่โซฟานะครับ partition นี้ก็สามารถที่จะใช้วางของได้นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับผมก็สวยนะครับ มีผ้าม่านนะครับ เราสามารถเปิดม่านออกไป เห็นสวนอยู่ข้างนอกได้นะครับ นี่ฮะ ม่านกรองแสง ผมว่าชีวิตมนุษย์เนี่ย ในในความต้องการในการฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ฟื้นฟูจากความดันเบาหวานหัวใจความเครียด หลบจาก pollution พี เอ็ม สองจุดห้า ผมว่าที่นี่ perfect สุดแล้ว แล้วก็ ราคาก็ไม่น่าเชื่อครับ เก้าแสนกว่าบาท เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาพร้อมโอนด้วยนะครับ เฉพาะค่าโอนอย่างเฉพาะค่าโอนอย่างเดียว ค่าธรรมเนียมที่ดินนี่ก็ผมว่าน่าจะ หกเจ็ดหมื่นแล้วนะครับ แต่ข่าวร้าย เหลือสองห้อง <laughs> ก็ first come first serve ใครมาก่อนได้ก่อนครับ ครับบรรยากาศ ยาม แดดร่มลมตกครับ เห็นทิวเขาลิบๆนะครับ เราได้มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาครับ สามร้อยสิบองศาครับ นี่คือบรรยากาศของบ้านชาเล่นะครับซึ่ง เสร็จ หกเจ็ดหลังแล้วนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่หลังเท่านั้นเองนะครับเหลือหลังสุดท้ายแล้วครับ ที่เหลือโซเอาแล้วนะครับแล้วก็ทยอยโอนแล้วนะครับ ก็เริ่มมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ส่งมอบบ้านแล้วนะครับ ไฟฟ้าประปา เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นี่คือบรรยากาศของชาเล่ครับในยามเย็นๆนะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับจากนี้ก็สามารถ เดินเข้าไปที่ชีวาแซงนะครับ ท่านครับวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีพิธีครับ ไหว้ ศาลนะครับรวมถึงบูชา พญานาคที่ท่านสถิตอยู่ที่นี่ครับ ก็มีแม่หมอนะครับเดินทางมาไกลนะครับมาจากพิษณุโลกมาทำพิธีให้ครับ เอ่อสิ่งนี้ ในความเชื่อครับ สายมูเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ครับแต่บางทีทางด้านควอนตัมฟิสิกส์นะครับ ก็สามารถบางทีก็สามารถอธิบายได้เหมือนกันครับเป็นพลังงาน อยู่อีกมิติหนึ่งครับซึ่งช่วยเกื้อหนุนเรานะครับรวมถึงยึดเหนี่ยวนะครับให้เราเป็นคนดีทำความดีครับ ครับวันนี้สาระรู้คนรักบ้านก็เต็มอิ่มครับ เอ่อผมได้ พาแฟนๆเนี่ย ไปเยี่ยมชม Waterfront นะครับ โซนที่สวยเหลือเกินนะครับรวมถึงเป็นความความเห็นของบรรดาคุณหมอหมอทั้งหลายครับที่ที่เป็นผู้มี คุณูปการนะครับครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมครับผมเห็นความคืบหน้าของ ชีวา Sanctuary ไม่ว่าจะเป็น Riverfront Zone นะครับซึ่งเราเริ่มดำเนินการแล้วนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีสปาที่สวยเหลือเกินนะครับมีสถานที่จิบชาที่อยู่บนท้องมังกรเลยนะครับหลักถูกหลักฮวงจุ้ยพลังชีนี่สมบูรณ์ เหมือนเรามาชาร์จพลังครับชาร์จแบตที่นี่ครับ ผมเห็นความคืบหน้าของชีวาชาเล่ครับบ้าน ซึ่ง ตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายครับเขาก็สร้างกันมาเยอะแล้วนะครับรวมถึง ชีวา คอนโดมิเนียมครับ ไปตรวจงานความคืบหน้าครับ ไม่อะไรดีกว่านี้เลยครับวันนี้วันที่ที่สุดสองที่สุดครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู พนักงานที่อยู่ในชีวาปาวตีครับเขาเตรียมงานที่จะจัด คอร์สล้างพิษตับของหมอบุญชัยครับ ก็วันนี้สารุคนรักบ้านก็มีแค่นี้ครับ ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก คนรักบ้านครับอยากให้ท่านมาอยู่ที่นี่ครับ มาฟื้นฟูสุขภาพนะครับ มา ดูแลร่างกายให้มีอายุชีวิตยืนยาวแข็งแรงครับเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนะครับเราต้องแข็งแรงครับต้องยืนยืนและต้องไม่ป่วยครับวันนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านติดตามรายการคนรักบ้านมาจะยี่สิบปีแล้วครับวันนี้ผมก็ต้องลาทุกท่านก่อนสวัสดีครับ ยอดเยี่ยม